เม้นก่อน
เข้านอน
วันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันที่หลังเวทีของงานแถลงข่าว Oxygen the Series ตั้งแต่ดู trailer เรื่องนี้มาซีรู้สึกว่าแบบอยากดูมากวันนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับน้องๆกันดีกว่า ตอนนี้เราเจอใครเราจะคุยกับทุกคน สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ Energy ทุกคนเป็นไงบ้างครับ ตื่นหรือยังครับผม ยัง แต่ละคนคือมาในธีมแบบว่าดูเป็นแบบชุดสีน้ำเงินเนาะ มีใครอยู่บ้างอ่ะ อุ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ ในที่สุด ในที่สุดเราก็ได้เจอกับน้องเพชรแล้วนะครับผม เออ
หลังจากที่ไปเม้นในช่องไปแล้วด้วย
อ่า เป็นไงบ้างลูกวันนี้
ตอนแรกก็ไม่ตื่นเต้น แต่ว่าเมื่อวานอยู่ดีก็นอนไม่หลับ
ทำไมอ่ะ เพราะว่าไม่ได้กินนมอุ่นๆอ่า
เออ ใช่ใช่ใช่ตื่นหลายรอบมากเลยเมื่อคืนอะ
ทำไมอ่ะครับ
น่าจะตื่นเต้นมาเพราะว่าเพชรเข้านอนตั้งแต่ห้าทุ่มแล้ว แล้วก็ตื่นมาตอนตีหนึ่งแล้วก็อ้าวตีหนึ่งแล้วก็หลับไปแล้วก็ตื่นมาอีกอ้าวตีสาม
อ่าอ่า
อ้าวตีห้าหกโมงแบบไม่ต้องนอนเหอะอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
อาจจะเป็นเพราะว่าตื่นเต้นแหละพี่ว่า
ใช่ตื่นเต้นแล้วก็แบบอยากเจอทุกคนแล้วแบบว่าหลังจากที่ถ่ายจบไปเป็นปีแล้วอะไรเงี้ยถ่ายจบไปเมื่อกันยายนปีที่แล้ว
อืม อ่ะ จริงเหรอครับโอ้โห
แล้วเราก็จะมา on กันยายนปีนี้
พาพี่ไปเดินดูหน่อยได้ไหมเออพาพี่ดีกว่าไหนๆก็เจอแล้วพาพี่ไปเดินดูดีกว่า
อ่ะได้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 
อุ๊ย
นี่ไง ก่อนเลย
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ยืนไหมหรือนั่ง
นั่งอะเดี๋ยวลูก เพราะว่าถ้าเกิดหนูยืนอะพี่จะตัวเตี้ยเออเป็นยังไงบ้างครับงานแถลงข่าว วันนี้ตื่นเต้นไหม
ครับ ตื่นเต้นมากครับพูดอะไรไม่ถูกมวนท้องไปหมดเลย
พี่อะโพสต์ไปในเพจบอกว่าให้คนอะตั้งคำถามถามพวกเราแบบนักแสดงอะไรเงี้ย แล้วมีคนบอกว่าเราสองคนเกิดวันเดียวกันอันนี้เรื่องจริงปะ
เรื่องจริง
จริงเหรอ
แต่เกิดคนละปีครับ
อ๋อ
ใช่แต่วันเดียวกันเดือนเดียวกัน
วันที่เท่าไหร่นะครับ
สิบสามพฤษภา
แล้วก็เกิดวันเดียวกับแม่นัดด้วยเหมือนกัน
เออแม่นัดแม่นัดก็
เอาจริงวะ
แม่นัดก็เกิดสิบสามพฤษภา
เกิดสิบสาม
อย่างนี้เขาเรียกว่าพรหมลิขิตหรือเปล่าอ่ะ เออ อย่างนี้เขาเรียกว่าพรหมลิขิตหรือเปล่าอ่ะ เออ นั่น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  Oxygen the Series ที่แบบทำให้แบบคนต้องมาดูเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยอ๋อ คือซึ่งแบบอ๋ออ๋อโอ๊ยนิดนึงแต่นิดนึงแต่อ่ะอ่ะอ่ะ
ตอบให้ตอบก่อนไง
อ่ะยังไงยังไงนะ
คือสำหรับออกซิเจนในเรื่องเนี้ยครับมันเหมือนกับความรักของทั้งคู่เราอย่างเงี้ยมันเป็น feel แบบว่าความรักที่ถ้าเกิดขาดขาดใครไปสักคนหนึ่งมันก็จะ ขาดอากาศที่จะหายใจเราไม่สามารถจะแบบกัน
ประมาณนั้นประมาณ
เออ
ได้อะไรอย่างเงี้ย
นั้น
คือมันขาดกันไม่ได้เลยถูกไหม
โอ้พี่ดึงดราม่ามากเลย
เอออ่ะเพชรล่ะเพชรล่ะ
ในมุมมองเพชรอะตอนแรกเพชรคิดว่าตอนอ่านนิยายอะไรเงี้ยมันก็ดูมีความอบอุ่นแล้วแต่พอเราเล่นด้วยกันจริงๆเงี้ยมันเป็นความรักที่นำพาไปในเรื่องของความอบอุ่นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เป็นแค่แฟนอะ
อ่า
เรื่องนี้มันเล่าไปถึงเรื่องครอบครัวเรื่องของการใช้ชีวิตการทำงานอะไรเงี้ยว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงให้อยู่ด้วยกันได้ตลอดอะไรเงี้ย
พี่ไปอ่านเนื้อเรื่องย่อมา เรื่องนี้มันมีต้องแบบขึ้นไปถ่ายบนเขาบนอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหม
เอาง่ายคือเรื่องเนี้ยขาดแค่ลุยไฟลุยไฟที่ยังไม่ได้ถ่ายในน้ำ
อ๋อ มีครบแล้ว
ทะเลทะเลก็มีใต้น้ำก็มี
ทะเลก็มีใต้น้ำก็มีภูเขาน้ำตกแทบจะ
เป็นแบบเป็นภูเขา
อ๋อ
ครบแล้ว
สิบสอง กันยายนนะครับ ตอนแรก ทุกวันเสาร์สี่ทุ่มสิบห้าถูกไหมครับโอ้ย
ใช่ครับ
ท่องมาเป๊ะเออ
จะบอกว่าจะบอกว่าวันเสาร์สี่ทุ่มสิบห้าใช่ไหมครับ แล้วก็ช่วงห้าทุ่มสิบห้าเนี่ยก็จะมีเวอร์ชันพิเศษ
เอาเหรอ
ทาง ทางเพจ Roger Film ครับ ก็สมัครสมาชิกกันเข้าไปเป็นระบบ supporter ก็จะได้ดูฉากที่แบบพิเศษพิเศษของเรา
พิเศษพิเศษ
แรงมากคือเป็นอะไรเป็น
สองคน
uncut อย่างเงี้ยฮะหรือ
ใช่เป็นอันเป็นเหมือนเป็น
เป็น
feel แบบ uncut เนาะ
ซีนที่สร้างขึ้นมาใหม่ด้วยก็มี
แรงมาก
แล้วบอกเลยว่ามัน <laughs> มีหลายซีนมากที่มันแบบ
จริงเหรอจริงเหรอ
อืมนะครับ
เออเออเอออย่างสองคนเนี้ยก็ทำแบบ YouTube Channel เหมือนกันใช่ไหมจะมีโอกาสที่จะได้เห็นสองคนเนี้ยไปเที่ยวด้วยกันแบบทำคลิปอะไรด้วยกันบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แน่นะ
เออเออ
YouTube YouTube Channel ที่แบบแล้วแต่อารมณ์
อันนี้อันนี้ก็แล้วแต่อารมณ์ไง
ว่าเดี๋ยวพี่เข้าไปดูตัดต่อดีมากเลยนะสุดปัง
ว่าแบบจะยังไง ของของเพชรตัดต่อเองนะ
จริงเหรอเพชรตัดต่อเองเหรอ
เพชรใช่เพชรตัดต่อเองนะในคลิปทั้งหมดอ่ะ
ต่อเอง เอง
อ้าวแล้วแล้วของนัทอ่ะตัดต่ออะไรยังไงบ้างนะ
เขามีทีมเขามีทีมงานมีเพื่อนเพื่อนสนิทนัดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะจัดการให้
มีมีคนมีคนจัดการให้ครับ
เขารู้กันหมดเลยอะว่าแบบการทำงานในชีวิตของใครเป็นอะไรยังไงบ้างแบบเฮ้ย
รู้จักกันมานาน
เอาจริงเหรอรู้จักกันมานานแล้วเหรอครับรู้จักก่อนที่จะเล่นซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ใช่ ใช่ก็เลย
แล้วแล้วคบกันมานานยังครับ
อ่ะหึ
อ๋ออ๋อ
เขาเป็นเพื่อนอ๋อเขาเป็นเพื่อนอ๋อ
อ๋อเขาเป็นเพื่อนเขาเป็นเพื่อนโทษโทษทีโทษทีโทษ
ชงเก่งชงเก่ง
พี่อยากเข้าไปดูข้างในอะแบบว่าพาเข้าไปดูดีกว่าเอาพี่พาพี่เข้าไปดูข้างในกันดีกว่าอ่าแนะนำตัวก่อนดีกว่าชื่ออะไรบ้างนะครับ
อ่ะได้ได้
ครับบอสธนบัตรครับรับบทเป็นเก้า
ภูภูเบศรับบทเป็นภูริครับ
คู่นี้ก็จะมาจากนิยายจักรวาลเดียวกันก็คือไนโตรเจน
อ๋อไนโตรเจน
ครับ
ใช่
มันมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ
ออกซิเจนไนโตรเจนอนาคินสามคิงอาฟเตอร์มูนครับ
อ่ะ
โอ้
ขึ้นตามนี้นะครับ <laughs> ขึ้นตามนี้แล้วกันนะฮะจำไม่ได้แล้วอุ้ย โฟวิวป่ะฮะคนนี้ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ทำผมครับ
อ๋อน่ารักมากเลยอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะหน้าตาแบบกุ้มกิ่มกุ้มกิ่มมากเลยอ่ะ
ที่ทายอันนี้น้องเล็กใครใครลองลงมาคิดว่าใครเด็กลองลงมา
อืมพี่คิดว่าน่าจะเป็น
ใครเด็กสุดเถิบขึ้นมาคือใคร
พี่ว่าน่าจะเป็นบอลหรือเปล่าใช่ป่ะ
เฮ้ย
โอ้โหนี่
ต้องพิจารณาพิจารณาหน้าตัวเองแล้วนะ
จริงเหรอ จริงเหรอ
โปโปอายุเท่าไหร่นะ
โฟอยู่เท่าไหร่
เอ่อสิบเก้าครับ
หน้าน่ารักมากเลยอ่ะน้องหน้าหวานมาก
อันนี้ยี่สิบเอ็ด
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็แสดงว่าใกล้เรียนจบแล้วดิใกล้รับปริญญาแล้วป่ะยี่สิบ็เอ็ด
ก ปีสามแล้วครับ
ที่เหลือจะอยู่ในคนแก่หมดเลยครับ
เอาจริงเหรอเพชรอายุเท่าไหร่ลูก
เพชรเพชรยี่สิบหกครับอ๋อไม่ยี่สิบหกนี่ยี่สิบเจ็ดถูกปะ
ใช่อ๋อยี่สิบหกยี่สิบหก
อ่าล่าสุด ล่าสุดเรามาคุยกันเรื่องอายุแล้วนะครับผมล่าสุดเราคุยกันเรื่องอายุแล้ว
ไม่แต่แล้วความท้าทายของซีรีส์เรื่องนี้คือ
อ่า อ่ะเปลี่ยนเรื่องเลย
ไม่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 คือจะบอกไงว่าเอ่อคู่คู่หลักเพชรนัดผมกับภูเนี่ยก็คือจะสลับอายุกันหมดเลยก็คือคนที่อายุน้อยกว่าจะได้เล่นเป็นคนที่โตกว่า
ครับ อ๋อ
อ่าใช่
อ๋อแล้วเราจะได้เห็นคู่เนี้ยภูริใช่ไหมคู่
สลับกันหมดอะไรเงี้ยฮะ
อ่าใช่ภูเก้า
ภูริกับ เก้าภูเก้าเอาเขาเป็นภูเก้าหรือว่าเป็นเก้าภูนะฮะ
ครับ
เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เลย
เขา
ให้ official นะฮะประกาศนะฮะเพราะว่ามันจะกลายเป็นแท็กตลอดไปนะฮะ
ให้ official
อ่าโหวตมาครับว่าจะภูเก้าหรือ
ภูเก้าหรือเก้าภูฮะ
เออ
เก้าภู
เออ
ต้องภูเก้าแล้วกัน
ภูเก้าหรือเก้าดีอ่ะก็เก้าอยู่น้อยกว่าให้เก้าหรือว่าให้
แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะนายนายเอกพระเอก
นะพระเอกพระเอก
พระเอกชื่อก่อน
นำ
พระเอกนำ
ชื่อก่อนก็คือเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มาบอกพี่ก็ได้นะเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้แล้วพรุ่งนี้มาบอกพี่
ก็เป็นภูเก้าเป็นภู
ภูเก้า
อ่
เก้า
ภูเก้า
าภูเก้านะฮะไม่ใช่เก้าภูนะฮะผมเออ
ครับ
เหงา
เหงาไหมลูก อุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับเขาเรียนเชิญครับผมเรียนเชิญเอาว่าเสียงตบมือหน่อยครับผมอู้
ทำไมดูตบเบากันจังเลยอะคะ
พี่เคยโหวตหนูตอนที่หนูประกวด เอ เอฟ ด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ได้โหวตพี่บอสสิ
นั่นน่ะสิ
โหวตนัตตี้
พี่จำเพลงได้ Hey Hey girl you want to be so shy เออ เออเออ
อันนี้เพลงเขาค่ะ อันนี้เพลงเขาค่ะ
อ่ะเรียนเชิญเรียนเชิญน้องแนตตี้เข้ามาหน่อยดีกว่าอ่าสาวสวยของช่อง Hey Hey girl
ยัง Don't you to be so shy ยังคงจำได้ไม่เคยลืมเลือนค่ะ
you be so shy
ใช่ก็ได้ทำงานในบรรยากาศที่สนุกทุกวันของกินแน่น
อ่า อ่าคิวเยอะไหมฮะเรื่องนี้ถ่ายกันทั้งหมดกี่วัน
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดคิว
อืมก็ค่อนข้างแบบค่อนข้างเป็นซีรีส์จัดเต็มมากเลยนะ
เอาเรื่องเอาเรื่องอยู่
ทั้งหมดมีกี่ตอนนะฮะ Oxygen the Series
สิบสามตอน
โฟรักพี่ไหม
ยูกิ
อ้าวเปลี่ยน target
ยูกิมานี่เร็วยูกิมายืนข้างพี่ยูกิมายืนข้างพี่เออ
เธอทำไมเธอน่ารักจังเลยอ่ะ
เป็นไงบ้างลูกทุกคนทุกคนพักก่อนเลยก็ได้นะเดี๋ยวพี่ขอสัมภาษณ์ยูกิก่อน
โอเคได้ค่ะ
ทุกคนพักก่อนเลยได้นะ
ค่ะ
เอ้ยก็คือไปก็คือมา
คือไปจริงด้วย
ก็คือไปจริงอ่ะในเรื่องรับบทเป็นอะไรบ้างนะครับยูกิ
รับบทเป็นหมอเพิร์ธครับ
หมอเพิร์คือเป็นเป็นเป็นแพทย์อะไรยังไงนะฮะ
อายุรกรรมครับ
เออแพทย์
ก็คือ
เพราะมันแบบ
อายุรกรรม
เป็นอายุแล้วมีกรรมเหรอคะ อายุรกรรม
เพราะว่าต้องมาเจอ
อ่าแถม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 แล้วในเรื่องคือรับบทเป็นหมอแล้วแบบว่ามีความท้าทายอะไรยังไงบ้างมันต้องมีแบบการฝึกอะไรยังไงบ้างไหม
โอเคค่ะแต่แต่
ไม่มีเลยครับแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าผมก็ไม่ได้มีความเป็นหมอเท่าไหร่อะถ้าเป็นหมอก็เป็นแบบหมอนวดหมอดูอะไรอย่างเงี้ย
เราจริงๆนะตี้พี่จะบอกว่าหมอหมอยุคนี้
ฝึกฉีดยา อ่ะ
character อ่ะมันต้องหน้าตี๋นะหน้าตี๋
ใช่ไหม
ดูจากหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือหน้าปุ๊บแล้วคือเอ็นเข้าได้เลย
นะ เหงาไหมลูก
อะไรครับ
เหงาไหมลูก
โอ้
Hey hey girl
น้องน่ารักค่ะ น้องแบบทำงานน่ารักเป็นแบบที่รักของทุกคนในกอง
โฟวิวในเรื่องรับบทเป็นอะไรนะลูก
เป็นเข็มครับ เป็นน้องชายของพี่
อ๋อย
อื มใช่แล้
พี่น้องกัน
ว
หน้าไม่เหมือนกันเลยเนาะ
อ่ะ
ตัวละครพวกนี้คือเขียนขึ้นมาใหม่นะเพื่อซีรีส์เรื่องนี้นะ
เอาใช่เหรอ
เพื่อเพื่อที่จะเอานัตตี้มาเล่นค่ะ ก็ต้องเขียนเขียนขึ้นมา
ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์
จ่ายเขาไปเท่าไหร่อะลูกถึงได้
แต่น่าสนใจนะครับเพราะว่าความสัมพันธ์แบบ สี่ พี วนเวียนกันสี่คน
Price Product Place Promotion
เออ ชอบมากสี่พี
ไม่ก็คือเขาเขาก็ชอบกันไปชอบกันมาอยู่สี่คนนี้ไง
อืม
อ๋อเอาจริงเหรอ
แต่ใครชอบใครจะ
เรายังเล่าไม่ได้ถ้าเล่าไปมันจะเป็นแบบ
ก็ตามนั้น
spoil แบบ
เอ อคือต้องรอติดตามกัน part เนี้ยมันจะเป็นความสนุกสนานที่มันจะได้รับความ
อืม
เอ๊ะ สรุปไอ้พวกนี้มันจะเอายังไงกันวะอะไรอะ
เหมือนเป็นสีสันนะเนาะ
ใช่เป็นสีสันอันนี้ก็จะเป็นตัวยืนของเรื่อง
เฮ้ย
ตัวเนี้ยต้องบอกว่าเป็นคนที่สำคัญที่สุดของเรื่อง
พี่ว่าเขาเลือกถูกแล้วที่เขาให้มายืนเอาจริงดี
ใช่ไหม
เพราะว่าผมมายืนอย่างเดียวไม่พูดอะไรเลยในเรื่อง
ใช่เพราะว่าไม่ต้องนั่งเลยคือเมื่อยก็ไม่ได้นั่ง
ไม่เขาเป็นคน
แก
What
เราเป็นเรือผี
เฮ้ย
แก
ฟ้องโซโล่ก่อน
โซโล่เขาจับมือกันเขาแอบจับมือกัน
อ๋อคุณกันชนุดเข้าห้องน้ำ
ไปดักหน้าห้องน้ำเขาบอกไปดักหน้าห้องน้ำ
ไปเอาไปนะ ผมมาพอดีเลย
โอมาแล้วครับผมมานี่เร็วลูก สวัสดีครับ
เขาสั่งมาทุกคนแล้วเนี่ย เหลือคุณน่ะ
เมื่อกี้เขามีการพูดอายุกันไปแล้วทุกคนหนูต้องพูดอายุบ้างอายุหนูคืออายุเท่าไหร่ครับผม
ยี่สิบแปดครับ
พี่การพี่การเล่นเป็นหมอใช่ไหมในเรื่อง
ใช่ครับในเรื่องอายุยี่สิบเก้าครับ
หมอยุทธเก้า
แต่ว่าตัวจริงยี่สิบแปด
ใช่ใช่ยี่สิบแปดใกล้เคียงอยู่
ก็ใกล้เคียงอยู่นะ แต่ว่าหน้าหน้าเด็กหน้าเด็กหน้ายังเด็กอยู่อะไรอย่างงี้
ครับเป็นหมอเด็กด้วยก็ต้อง
อ๋อพี่นายพี่นัท ตัวสูงมากนะสูงเท่าไหร่อะลูก
ร้อยแปดสิบห้าครับ
แรงมากร้อยแปดสิบห้าเลยเหรอ
เราไปดูเต็นท์ไหมครับ
อะไรนะ
เราไปดูเต็นท์ไหม
เต้นคืออะไรลูก
อ่ะ
อันนี้คือเป็นอันนี้คือเป็น costume นะฮะที่เขากำลังแต่งกันอยู่ สุดปังมาก คือเสื้อผ้าเยอะมากคุณพี่
ใช่ครับ
ฝากซีรีส์หน่อยดีกว่า
ซีรีส์ Oxygen the Series นะครับ on air วันแรกวันที่ สิบสอง กันยายนนะครับ ทุกวันเสาร์เวลา สี่ทุ่มสิบห้า ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับแล้วก็มีย้อนหลังที่
อ่า
YouTube Move Series ครับ
โมซีรีส์
เรื่องนะอ๋อคุณสองคนเป็นเพื่อนกันเหรอ
ผมเป็นเพื่อนกันผมเห็นหน้า
อ๋อ โอ้โห อ่าโอเคหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศเดี๋ยวให้น้องๆพักกันก่อนดีกว่าเพราะเดี๋ยวจะขึ้นเวทีกันแล้วเนาะ
ได้ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ อ่านี่มาอยู่กับผู้จัดคุยกับผู้จัดมั้งดีกว่าเป็นไงบ้างครับเรื่องนี้
เรื่องนี้ก็เป็นเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่โรเจอร์ฟิล์มผลิตในทุนจัดการ
เริ่มเริ่มต้นจากอะไรอะครับทำไมอยู่ถึงแบบผันตัวมาทำซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
เรามองว่ากลุ่มเป้าหมายในเพจเราอะใกล้เคียงกับตลาดซีรีส์วายก็เลยลองลองลองมาชิมลางกับตลาดนี้ดู
คือพี่แบบว่าเออเออเออเขาเออดีเนาะคือผมมาฟังแล้วแบบรู้สึกแบบเออมันก็เป็นกลุ่มเป้าหมายเดียวกันที่เราจะสื่อสารไปได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม ใช่แล้วมันเป็นมันเป็นแนวมันเป็นใบเบิกทางให้โรเจอร์ฟิล์มที่เป็นมากกว่าแบบปกติเล่นเกมอย่างเดียวใช่ไหมทีนี้ก็กระจายไปหลายหลายช่องทางมีทั้งแบบเป็นซีรีส์เป็นหนังเป็นอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วแล้วพอถ่ายไปแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับเห็นผลงานภูมิใจไหมหรือว่ายังไงได้บ้าง
ก็เป็นผลงานชิ้นแรกก็ก็ก็ยอมรับว่าหินหินระดับหนึ่งแต่ก็ก็พยายามทำออกมาให้ดีที่สุดทีมงานทุกคนก็เหนื่อยแล้วก็ตั้งใจทำ
อ่านั้นเดี๋ยวให้พี่เต้ฝากดีกว่า
ฝากซีรีส์ออกซิเจนด้วยช่องวันนะครับ เวลาสี่ทุ่มสิบห้า
ก็คือทุกวันเสาร์เลย
แท็กโรเจอร์ฟิล์มด้วยนะ
อ่า
โรเจอร์ฟิล์มมี S ด้วยนะ
อ่า โอเคครับวันนี้ไม่รบกวนแล้วกันเดี๋ยวให้พี่เต้พักผ่อนก่อน
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้างานนะครับขอบคุณนะครับ
ได้ครับ
คนคนนี้ มีเธอเป็นลมหายใจ ถ้าเมื่อไรเธอหายไปนานๆฉันคงทรมานดังขาดอากาศหายใจ ถ้าไม่มีเธอ คงไม่มีลมหายใจ เธอจะรู้หรือเปล่า เธอนั้นสำคัญมากมายแค่ไหน ยังไงก็ต้องมีเธอ You're my oxygen You're my oxygen.